สวัสดีครับ กลับมาเจาะลึกประเด็นที่น่าสนใจกันอีกครั้งนะครับ วันนี้เราจะมาคุยกันเรื่องหนึ่งที่เอ่อผมว่าหลายคนอาจจะเคยได้ยิน หรืออาจจะเคยเกี่ยวข้องด้วยซ้ำคือเวลาที่คนเยอะๆเลย ได้รับผลกระทบคล้ายๆกัน แล้วรวมตัวกันฟ้องเป็นคดีเดียว
ค่ะ ที่เราเรียกกันว่า class action หรือการดำเนินคดีแบบกลุ่มใช่ไหมคะ
ใช่เลยครับ การดำเนินคดีแบบกลุ่ม วันนี้เราจะมาดูกันในขั้นตอนแรกสุดเลย คือเอ่อการจะเริ่มคดีแบบนี้ได้เนี่ยมันต้องขออนุญาตศาลก่อน
อือฮึเป็นขั้นตอนที่สำคัญมากค่ะ
ครับ เราจะมาดูกันว่าการขออนุญาตนี่มันมีขั้นตอนเงื่อนไขยังไงบ้าง โดยอ้างอิงจากตัวบทกฎหมายเลย คือประมวลกฎหมายวิธีพิจารณาความแพ่ง ในส่วนที่ว่าด้วยการขออนุญาตนี่แหละครับ
ค่ะ เป้าหมายเราวันนี้ก็คือจะมาทำความเข้าใจกันนะคะว่า คดีแบบไหนเข้าข่าย ใครยื่นขอได้ ต้องทำยังไง แล้วศาลท่านดูอะไรบ้างในการตัดสินใจว่าจะอนุญาตหรือเอ่อไม่อนุญาตให้เป็นคดีกลุ่ม
ครับผม งั้นเริ่มกันที่ประเภทคดีก่อนเลย ตามกฎหมายมาตรา สองสองสองแปด เนี่ย เขาบอกไว้ชัดเจนเหมือนกันนะครับว่า คดีแบบไหนที่จะขอเป็นคดีกลุ่มได้
ค่ะ หลักๆเลยก็ต้องเป็นคดีที่มีสมาชิกกลุ่มจำนวนมาก
จำนวนมาก มีประเภทไหนบ้างครับ
ก็จะเป็นพวกคดีละเมิดอย่างแรกเลยนะคะ หรือว่าคดีผิดสัญญา แล้วก็มีคดีที่เรียกร้องสิทธิตามกฎหมายเฉพาะทางต่าง
กฎหมายเฉพาะทางเช่น
ๆ อย่างกฎหมายคุ้มครองผู้บริโภค กฎหมายสิ่งแวดล้อม แรงงาน หรือพวกหลักทรัพย์ หรือแม้แต่กฎหมายการแข่งขันทางการค้าอะไรพวกนี้ค่ะ
อ๋อ คือเป็นคดีที่มักจะมีผู้เสียหายเยอะๆ ในลักษณะคล้ายกัน
ใช่ค่ะ จุดร่วมมันคือตรงนั้นแหละค่ะ คือมีความเสียหายหรือมีประเด็นปัญหาที่กระทบคนเยอะๆ คล้ายๆกัน การรวมฟ้องมันก็จะเอ่อมีประสิทธิภาพมากกว่า ว่ากันง่ายๆคือสะดวกกว่าการที่แต่ละคนจะไปแยกฟ้อง
คำว่าจำนวนมากนี่ศาลเขามีเกณฑ์ตัวเลขไหมครับว่าต้องกี่คนขึ้นไป
เอ่อกฎหมายไม่ได้ระบุจำนวนเป๊ะๆนะคะ แต่ศาลจะพิจารณาจากสภาพของคดี ว่ามันมากพอที่ถ้าปล่อยให้แต่ละคนไปแยกฟ้องเองเนี่ย มันจะเกิดความยุ่งยาก ไม่สะดวก หรืออาจจะไม่คุ้มกับค่าใช้จ่ายของแต่ละคนหรือเปล่าอะไรทำนองนั้นค่ะเงินคำร้องขออนุญาต
คำร้องขออนุญาต
ค่ะ ยื่นไปพร้อมกับคำฟ้องเริ่มคดีเลยนะคะ ไม่ใช่ยื่นฟ้องก่อน แล้วค่อยมายื่นคำร้องทีหลัง
อ๋อ ต้องแพ็คคู่กันไปเลย
ใช่ค่ะ แล้วในคำร้องขออนุญาตเนี่ยก็ต้องแสดงเหตุอันสมควรให้ศาลท่านเห็นด้วยว่าทำไมคดีนี้ถึงควรจะดำเนินคดีแบบกลุ่ม
เหตุอันสมควร หมายถึงต้องอธิบายยังไงครับ ต้องบอกว่าเข้าเกณฑ์อะไรบ้าง
ก็คล้ายๆ เป็นการอธิบายเบื้องต้นให้ศาลเห็นภาพรวมค่ะ ว่าคดีนี้มันมีลักษณะที่น่าจะเข้าเงื่อนไขต่างๆ ของการเป็นคดีกลุ่มนะ ซึ่งเงื่อนไขละเอียดละเอียดจริง ๆ มันอยู่ในมาตรา สองสอง สองสองหนึ่ง ที่เราจะคุยกันต่อไป
อ๋อ เหมือนเป็นการเกริ่นนำให้ศาลเห็นก่อนว่า เออ เคสนี้มันมีแววนะ น่าจะเข้าข่าย
ประมาณนั้นเลยค่ะ เป็นการชี้แจงเบื้องต้น
โอเคครับ งั้นมาดูที่ตัวคำฟ้องที่ต้องยื่นคู่กันบ้าง มาตรา สองสองศูนย์ สิบ ก็มีรายละเอียดน่าสนใจอยู่เหมือนกัน
ค่ะ
นอกจากจะต้องบอกว่าฟ้องเรื่องอะไร ข้อหาอะไรคำขอคืออะไร ข้ออ้างคืออะไร ของตัวโจทก์เองแล้วเนี่ย ยังต้องแสดงรายละเอียดพวกนี้ ในส่วนที่เกี่ยวกับกลุ่มบุคคลทั้งหมดด้วย
ใช่ค่ะ ต้องแสดงให้เห็นว่าลักษณะคดีหรือประเด็นที่ฟ้องร้องเนี่ย มันเป็นเรื่องร่วมกันของคนทั้งกลุ่ม ไม่ใช่แค่เรื่องของโจทก์คนเดียว
ครับ และมีประเด็นเรื่องการเรียกค่าเสียหายที่เป็นเงินด้วยใช่ไหมครับ
ค่ะ อันนี้น่าสนใจ
กฎหมายบอกว่าต้องระบุหลักการและวิธีการคำนวณเงินที่จะจ่ายให้สมาชิกกลุ่ม แต่ เอ่อไม่จำเป็นต้องระบุยอดเงินเป๊ะๆของแต่ละคนในขั้นตอนนี้ อันนี้ทำไมเหรอครับ
คือการระบุวิธีการคำนวณไว้นี่สำคัญมากนะคะ มันเหมือนเป็นการวางกรอบไว้ล่วงหน้าให้โปร่งใส ว่าถ้าสมมติชนะคดีขึ้นมา จะแบ่งเงินกันยังไงจะคิดจากฐานอะไร
อ๋อ เป็นกรอบไว้ก่อน
ใช่ค่ะ แต่ยังไม่ต้องไปคำนวณยอดเงินรายหัวจริง ๆ ตั้งแต่ตอนยื่นฟ้อง เพราะ หนึ่ง อาจจะยังทำไม่ได้ ข้อมูลอาจจะยังไม่ครบ สอง คือมันอาจจะยังไม่จำเป็นในขั้นนั้นค่ะ ตัวเลขจริง ๆ ค่อยไปจัดการกันในขั้นตอนต่อไป ถ้าคดีมันเดินหน้าไปแล้ว
เข้าใจแล้วครับ แล้วเรื่องค่าขึ้นศาลล่ะครับ อันนี้ผมว่าสำคัญมากเลย
สำคัญมาก ๆ ค่ะ
กฎหมายบอกว่าโจทก์ผู้เริ่มคดี เสียค่าขึ้นศาลตามทุนทรัพย์เฉพาะในส่วนของตัวเองเท่านั้น ไม่ต้องไปคิดรวมของทั้งกลุ่ม อันนี้คือ ว้าวเลยนะครับ
ใช่ค่ะ อันนี้ถือเป็นหัวใจเลยที่ทำให้คดีกลุ่มมันเป็นไปได้จริงในทางปฏิบัติ ลองนึกภาพตามนะคะ ถ้าโจทก์คนแรกต้องมารับผิดชอบค่าขึ้นศาลจากความเสียหายรวมของคนเป็นร้อยเป็นพัน ใครจะไปจ่ายไหวคะ
ไม่มีทางเลยครับ
การจำกัดให้คิดเฉพาะส่วนของโจทก์ผู้เริ่มคนเดียวเนี่ย มันช่วยลดภาระค่าใช้จ่ายเริ่มต้นไปได้มหาศาลเลยค่ะทำให้คนธรรมดาธรรมดาพอจะเข้าถึงการฟ้องคดีแบบกลุ่มได้มากขึ้น ไม่ใช่เรื่องไกลตัวเกินไป
เป็นการเปิดประตูให้กว้างขึ้นจริง ๆ ครับ พอโจทยื่นคำฟ้องคำร้องไปแล้วศาลขั้นจะทำยังไงต่อครับ รับฟ้องแล้วเริ่มสืบพยานเลยหรือเปล่า
ยังค่ะ ยังไม่ถึงขั้นนั้น มาตรา สองร้อยยี่สิบเอ็ด สิบเอ็ด บอกไว้ชัดเจนเลยว่า ก่อนที่ศาลจะสั่งรับคำฟ้องหลักไว้พิจารณาเนี่ยนะ ถ้าดูแล้วคำฟ้องมันโอเค ไม่ได้มีปัญหาอะไร หรือแก้ไขแล้วศาลจะยังไม่สั่งรับฟ้องนะคะ แต่จะหยิบเอาคำร้องขออนุญาตดำเนินคดีแบบกลุ่ม ขึ้นมาพิจารณาก่อนเป็นอย่างแรกเลย
อ๋อ พิจารณาคำร้องขอก่อน
ค่ะ เราต้องทำโดยไม่ชักช้าด้วย
ทำไมต้องแยกพิจารณาคำร้องขอก่อนล่ะครับ ไม่ดูไปพร้อมเนื้อหาคดีเลย
เพราะว่ารูปแบบการดำเนินคดีเนี่ยมันเป็นเรื่องใหญ่ค่ะ ว่าจะเป็นแบบกลุ่ม หรือจะกลับไปเป็นแบบคดีแพ่งสามัญปกติ มันมีผลต่อกระบวนการทั้งหมดเลย ตั้งแต่การส่งหมายให้จำเลย การยื่นคำให้การ การจัดการคดีการสืบพยาน มันคนละแนวทางกันเลย
อ๋อ เข้าใจแล้วครับ เหมือนต้องกำหนดกติกาก่อนว่าจะเล่นเกมแบบไหน
ถูกต้องค่ะ การที่ศาลตัดสินเรื่องรูปแบบคดีให้ชัดเจนแต่เนิ่นๆเนี่ย มันจะทำให้กระบวนการหลังจากนั้นมันราบรื่น เป็นระบบไม่สับสนค่ะ
ชัดเจนครับ ทีนี้มาถึงส่วนที่สำคัญมาก ๆ เลยคือหลักเกณฑ์ที่ศาลจะใช้พิจารณาว่าจะอนุญาตหรือไม่ตามมาตรา สองสองสองหนึ่งสอง
ใช่ค่ะ มาตรานี้เป็นหัวใจเลย
ศาลจะอนุญาตก็ต่อเมื่อเป็นที่พอใจใน ห้า ประเด็นหลัก หลังจากได้ฟังคู่ความได้ไต่สวนแล้ว มีอะไรบ้างครับ ห้า ข้อนี้
ค่ะ ห้า ข้อนี้เหมือนเป็น checklist สำคัญที่ศาลต้องตรวจอย่างละเอียดเลยนะคะ ข้อแรกคือความถูกต้องของคำฟ้อง ก็คือดูว่าพวกข้อหาคำขอข้ออ้างต่างๆ เนี่ย มันสอดคล้องกับข้อกำหนดของคดีกลุ่มตามมาตรา สองสองสองหนึ่งศูนย์ ที่เราคุยกันไปหรือเปล่า
ครับ ข้อแรกเช็คความเรียบร้อยของเอกสาร
ประมาณนั้นค่ะ ข้อ สอง คือลักษณะเฉพาะที่เหมือนกันหรือ commonality อันนี้คือโจทก์ต้องชี้ให้ศาลเห็นชัดๆ เลยว่า สมาชิกในกลุ่มเนี่ยเขามีลักษณะร่วมกันในทางคดีจริง ๆ มีประเด็นข้อกฎหมายหรือข้อเท็จจริงที่เป็นแกนกลางเหมือนกัน ที่ผูกทุกคนไว้ด้วยกัน
ต้องมีความเหมือนกันจริง
ใช่ค่ะ ข้อ สามจำนวนสมาชิกที่มากพอหรือ numerosity อันนี้ก็ต่อเนื่องจากที่คุยกันตอนต้น คือกลุ่มต้องมีคนเยอะจริง ๆ เยอะพอที่ถ้าจะให้ไปฟ้องแยกกันมันจะยุ่งยากไม่สะดวก
ๆ ครับข้อ สี่
ข้อ สี่ คือความเป็นธรรมและประสิทธิภาพที่เหนือกว่าหรือ superiority อันนี้คือต้องแสดงให้เห็นว่าการฟ้องรวมเป็นคดีกลุ่มเนี่ยมันดีกว่าการปล่อยให้ไปฟ้องแยกเป็นคดีสามัญทั้งในแง่ความเป็นธรรมต่อทุกฝ่ายเลยนะคะ ไม่ใช่แค่โจทก์แล้วก็ในแง่ประสิทธิภาพของกระบวนการยุติธรรมโดยรวมด้วย
ดีกว่าไม่ถึงประหยัดเวลากว่าทรัพยากรศาลน้อยกว่าอะไรแบบนั้นหรือเปล่าครับ
ใช่ค่ะ รวมถึงความเป็นธรรมด้วย เช่น อาจจะทำให้ผู้เสียหายรายเล็ก ๆ ได้รับการเยียวยา ทั้งที่ถ้าฟ้องเองอาจจะไม่คุ้ม หรือทำให้การบังคับใช้กฎหมายมีผลในวงกว้างขึ้นอะไรแบบนี้ค่ะ
เข้าใจครับ แล้วข้อสุดท้าย ข้อ ห้า
ข้อ ห้า อันนี้สำคัญมาก คือความเหมาะสมของตัวแทนกลุ่มหรือ adequacy ศาลต้องมั่นใจค่ะว่าตัวโจทก์ผู้เริ่มคดีเอง แล้วก็ทนายความที่เสนอชื่อมาเนี่ย มีความสามารถ มีความพร้อม และที่สำคัญคือจะทำหน้าที่ปกป้องผลประโยชน์ของสมาชิกกลุ่มทั้งหมด ได้อย่างเพียงพอและเป็นธรรมจริง
โอ้โห ต้องดูถึงขนาดนั้นเลย
ๆ ค่ะ ต้องดูว่าเขาจะทำเพื่อส่วนรวมจริง ๆ นะ ไม่ใช่แค่เพื่อตัวเอง หรือมีผลประโยชน์ทับซ้อนอะไร ซึ่งตรงนี้กฎหมายก็เปิดช่องให้ท่านประธานศาลฎีกา อาจจะออกข้อกำหนดเพิ่มเติมเกี่ยวกับคุณสมบัติของตัวแทนกลุ่มหรือทนายความได้ด้วยค่ะ
ฟังดูแล้วศาลต้องพิจารณาละเอียดมาก โดยเฉพาะข้อสุดท้ายนี่ เหมือนศาลต้องเชื่อใจจริง ๆ ว่าคนกลุ่มนี้จะดูแลคนอีกเป็นร้อยเป็นพันได้
ถูกต้องค่ะ เพราะสมาชิกกลุ่มคนอื่นๆ เนี่ยเขาเหมือนฝากความหวังฝากสิทธิ์ของเขาไว้กับโจทก์และทนายกลุ่มนี้เลยนะคะ ศาลก็เลยต้องทำหน้าที่เหมือนเป็น gatekeeper หรือผู้เฝ้าประตูคอยสกรีนให้แน่ใจว่าคนที่อาสามาเป็นตัวแทนเนี่ยเหมาะสม น่าเชื่อถือและจะทำเพื่อประโยชน์ของกลุ่มได้จริง ๆ เป็นหลักประกันสำคัญเลยค่ะ
ครับผม พอศาลพิจารณาครบ ห้า ข้อนี้แล้ว สมมติว่าศาลพอใจอนุญาตให้เป็นคดีกลุ่มแล้ว จะมีอะไรเกิดขึ้นต่อครับ
ค่ะ ถ้าศาลท่านพอใจตามเกณฑ์แล้วก็จะมีคำสั่งอนุญาตให้ดำเนินคดีแบบกลุ่ม ซึ่งในมาตรา หนึ่งร้อยยี่สิบสอง และ สิบสอง ก็บอกไว้อีกนิดนึงว่า นอกจากอนุญาตแล้วเนี่ยศาลอาจจะกำหนดขอบเขตของกลุ่มบุคคลให้มันชัดเจนขึ้นด้วยก็ได้นะคะ เพื่อให้รู้กันไปเลยว่า ใครอยู่ในกลุ่มนี้บ้าง ใครไม่อยู่
อ๋อ กำหนดให้ชัดไปเลย และถ้าเกิดมีฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งไม่เห็นด้วยกับคำสั่งศาลล่ะครับ เช่น ฝ่ายจำเลยอาจจะไม่อยากให้เป็นคดีกลุ่ม หรือฝ่ายโจทก์ถ้าศาลไม่อนุญาตขึ้นมาทำอะไรได้ไหมครับ
ทำได้ค่ะ กฎหมายเปิดช่องให้อุทธรณ์คำสั่งนี้ได้ ไม่ว่าจะเป็นคำสั่งอนุญาตหรือไม่อนุญาตก็ตาม สามารถอุทธรณ์ไปที่ศาลอุทธรณ์ได้เลยภายใน เจ็ด วันนับจากวันที่ศาลมีคำสั่ง
อุทธรณ์ได้ภายใน เจ็ด วัน
ใช่ค่ะ แล้วในระหว่างที่รอผลอุทธรณ์เนี่ย การพิจารณาคดีหลักก็จะหยุดไว้ก่อนนะคะ พอเรื่องขึ้นไปศาลอุทธรณ์แล้ว ท่านก็จะรีบวินิจฉัย แล้วคำวินิจฉัยของศาลอุทธรณ์ในประเด็นนี้ถือว่าเป็นที่สุดค่ะ
เป็นที่สุดคือจบที่ศาลอุทธรณ์เลยไม่ต้องไปฎีกาต่อ
ใช่ค่ะ จบแค่นั้น เพื่อให้รู้ผลเด็ดขาดไปเลยว่าจะเดินหน้าคดีในรูปแบบไหน จะได้ไม่ยืดเยื้อเสียเวลาค่ะ
ครับ การที่มันอุทธรณ์ได้ แต่ก็จบเร็วที่ศาลอุทธรณ์ก็ดูสมเหตุสมผลดีทำให้คดีมันเดินหน้าต่อได้ไม่ว่าทางไหนก็ตาม แล้วพอคำสั่งเรื่องรูปแบบคดีมันถึงที่สุดแล้วจริง ๆ เนี่ย ขั้นตอนต่อไปคืออะไรครับ
ผลลัพธ์ก็ตามมาตรา สองสองสองหนึ่ง สองวรรคสี่กับวรรคห้าเลยค่ะ ชัดเจนมาก ถ้าผลคือ อนุญาตให้เป็นคดีกลุ่ม ศาลก็จะสั่งรับคำฟ้องนั้นไว้พิจารณาอย่างเป็นทางการ แล้วก็ส่งหมายเรียกให้จำเลยทราบ ให้มายื่นคำให้การสู้คดีภายในหนึ่งเดือนตามปกติ แล้วที่สำคัญคือ ทนายความของโจทก์ผู้เริ่มคดีคนแรกนั่นแหละค่ะ ก็จะกลายเป็นทนายความของสมาชิกกลุ่มทั้งหมดไปโดยผลของกฎหมายเลย
อ๋อ ทนายคนเดิมเป็นทนายของทุกคนในกลุ่มเลย
ใช่ค่ะ แต่ถ้าผลออกมาว่าไม่อนุญาตล่ะ
ครับ ถ้าไม่อนุญาต
ถ้าศาลสั่งไม่อนุญาต คดีนั้นก็จะได้ไม่เป็นคดีกลุ่ม ศาลก็จะดำเนินกระบวนพิจารณาต่อไปแบบคดีสามัญธรรมดาค่ะ คือพิจารณาเฉพาะคำฟ้องในส่วนของตัวโจทก์ผู้เริ่มคดีคนนั้นคนเดียวไป
อ๋อ ก็คือกลับไปสู่โหมดปกติ โจทก์คนแรกก็สู้คดีของตัวเองไป ส่วนคนอื่น ๆ ที่อาจจะอยู่ในกลุ่มตอนแรก ถ้าอยากจะฟ้อง ก็ต้องไปเริ่มคดีของตัวเองใหม่แยกกันไป
ถูกต้องค่ะ การที่ศาลไม่อนุญาตในคดีแรก ไม่ได้ไปตัดสิทธิ์คนอื่นที่จะฟ้องนะคะ เพียงแต่คดีที่ยื่นมานั้น มันไปต่อในฐานะคดีกลุ่มไม่ได้เท่านั้นเอง แต่ถ้าได้รับอนุญาตเมื่อไหร่ ก็คือเปิดประตูสู่การพิจารณาคดีขนาดใหญ่ ที่คำพิพากษาจะมีผลผูกพันกับสมาชิกกลุ่มทั้งหมดเลยค่ะ
ครับผม มีอีกสถานการณ์หนึ่งที่ผมคิดว่าน่าสนใจ คือถ้าเกิดว่ามีคนหลายกลุ่มเลย ที่ได้รับผลกระทบจากเรื่องเดียวกัน แล้วต่างคนต่างก็ไปยื่นคำร้องขออนุญาตดำเนินคดีแบบกลุ่ม ในเรื่องเดียวกันนี้แหละ อาจจะยื่นศาลเดียวกันหรืออาจจะคนละศาลก็ได้ แบบนี้จะทำยังไงครับ มันจะมีคดีกลุ่มซ้อนๆกันหลายคดีเหรอครับ
อ๋อ ประเด็นนี้กฎหมายก็คิดเผื่อไว้แล้วค่ะ ในมาตรา สองสองสองหนึ่งสาม มีทางออกไว้
ครับ ยังไงครับ
หลักการก็คือถ้ามีคำร้องขออนุญาตในเรื่องสิทธิเดียวกันเนี่ย ยื่นเข้ามาหลายคดี ไม่ว่าจะศาลเดียวกันหรือต่างศาลแต่เป็นเรื่องเดียวกันศาลจะต้องเอาคำร้องเหล่านั้นมารวมพิจารณาเข้าด้วยกันก่อนค่ะ
รวมพิจารณาก่อน
ใช่ค่ะ แล้วจากนั้นศาลจะมีคำสั่งเลือกผู้ร้องเพียงรายเดียวเท่านั้น ให้เป็นโจทก์ในคดีแบบกลุ่มเพียงคดีเดียวสำหรับเรื่องนั้นๆ
อ้าว แล้วจะเลือกจากอะไรครับ
กฎหมายบอกว่าให้ใช้หลักเกณฑ์ วิธีการ และเงื่อนไขที่ท่านประธานศาลฎีกากำหนดค่ะ ซึ่งก็คงจะดูหลาย ๆ อย่างประกอบกัน เช่น ความพร้อม ความสามารถในการดำเนินคดี หรือใครยื่นก่อนอะไรทำนองนั้น เพื่อให้เหลือคดีกลุ่มในเรื่องนั้นแค่คดีเดียว
อ๋อ เพื่อไม่ให้มันซ้ำซ้อนวุ่นวาย
ถูกต้องค่ะ เพื่อความเป็นเอกภาพและประสิทธิภาพ ลองคิดดูว่าถ้ามีคดีกลุ่ม สามถึงสี่ คดี ฟ้องจำเลยคนเดียวกันในประเด็นหลักเดียวกัน มันคงจะจัดการยากมาก การรวมคดีแล้วมีโจทก์หลักแค่ชุดเดียวเนี่ย มันจะทำให้การดำเนินคดีมีประสิทธิภาพสูงสุดค่ะ
ฟังดูเป็นระบบดีมากครับ สรุปแล้วภาพรวมของกระบวนการขออนุญาตนี้ก็คือ ไม่ใช่ทุกคดีจะขอได้ ต้องเข้าประเภท และมีคนเดือดร้อนเยอะจริง ๆ การยื่นขอก็ต้องทำพร้อมคำฟ้องเลย แล้วศาลก็จะมาพิจารณาคำขอนี้ก่อน โดยมีเช็คลิสต์ ห้า ข้อสำคัญในการตรวจสอบ
ใช่ค่ะ หัวใจคือบทบาทของศาลในการกลั่นกรองหรือ gatekeeping role นี่แหละค่ะ ที่ต้องดูให้รอบคอบทั้งความเหมือนของคดี commonality ขนาดกลุ่ม numerosity ความเหนือกว่าของวิธีพิจารณา superiority และที่สำคัญมากคือความเหมาะสมของตัวแทนกลุ่ม adequacy เพื่อให้มั่นใจว่าการใช้กระบวนการพิเศษนี้มันเหมาะสมและเป็นธรรมกับทุกฝ่ายจริง ๆ
แล้วการทำความเข้าใจเรื่องนี้ มันมีประโยชน์กับคนทั่วไปยังไงบ้างครับ ในมุมมองของผู้เชี่ยวชาญ
อืมดิฉันคิดว่ามันช่วยให้เราเห็นนะคะว่า ระบบกฎหมายก็พยายามสร้างเครื่องมือที่จะช่วยให้กลุ่มคนที่อาจจะดูตัวเล็กตัวน้อยหรือเสียงไม่ดังพอเนี่ย แต่เมื่อประสบปัญหาร่วมกันในวงกว้าง เขาสามารถรวมพลังกันเพื่อเรียกร้องสิทธิ์ได้อย่างมีประสิทธิภาพมากขึ้น
เหมือนเพิ่มอำนาจต่อรอง
ก็อาจจะมองแบบนั้นได้ค่ะ เป็นการเพิ่มโอกาสในการเข้าถึงความยุติธรรม โดยเฉพาะในยุคปัจจุบันที่เอ่อความเสียหายมันเกิดในวงกว้างได้ง่ายขึ้นจากหลาย ๆ อย่างนะคะ ไม่ว่าจะเป็นสินค้าบริการหรือผลกระทบจากโครงการใหญ่ ๆ การมีกลไกแบบนี้ก็ช่วยสร้างความสมดุลได้ระดับหนึ่ง
ครับ ขณะเดียวกันก็มีกระบวนการตรวจสอบของศาลที่รัดกุมเพื่อความเป็นธรรมกับฝ่ายจำเลยด้วย
ใช่ค่ะ ต้องมองทั้งสองด้าน กฎหมายพยายามสร้างสมดุลให้ทั้งการเข้าถึงสิทธิ์ที่มีประสิทธิภาพ และกระบวนการที่เป็นธรรม ผ่านการกำกับดูแลของศาลอย่างใกล้ชิด
ครับ วันนี้เราก็ได้เจาะลึกกันพอสมควรเลยนะครับ ตั้งแต่ประเภทคดีขั้นตอนการยื่นคำร้อง หลักเกณฑ์การพิจารณาของศาลไปจนถึงผลลัพธ์ว่าจะอนุญาตหรือไม่ และการจัดการกรณีมีคำร้องซ้อนกัน
ค่ะ ก็น่าจะพอเห็นภาพรวมของด่านแรกคือ การขออนุญาตได้ชัดเจนขึ้นนะคะ ซึ่งเนี่ยเป็นแค่จุดเริ่มต้น แต่เป็นก้าวที่สำคัญมากจริงๆ
ครับผม
แต่มีประเด็นหนึ่งที่น่าสนใจชวนให้คิดต่อนะคะว่าเออสมมติว่าคดีมันผ่านด่านแรกไปได้แล้วศาลอนุญาตให้เป็นคดีกลุ่มแล้ว ทีนี้ความท้าทายต่อไปคืออะไร
ครับ
คือการบริหารจัดการภายในกลุ่มโจทก์เองเนี่ยแหละค่ะที่อาจจะมีจำนวนมหาศาลเลย มีความต้องการที่หลากหลาย หรืออาจจะมีความเห็นที่ไม่ตรงกันในระหว่างทางบ้าง ตลอดระยะเวลาที่คดีมันอาจจะยาวนานหลายปีเนี่ย มันน่าจะมีความท้าทายอะไรบ้างที่ตัวแทนกลุ่มกับทนายความจะต้องเจอ ต้องรับมือแล้วต้องจัดการให้ได้ เพื่อจะนำพาคดีไปสู่เป้าหมายสุดท้าย ให้เกิดประโยชน์กับสมาชิกทุกคนในกลุ่มอย่างแท้จริง อันนี้น่าจะเป็นอีกมิติที่ซับซ้อนและสำคัญไม่แพ้ขั้นตอนทางกฎหมายเลยนะคะ
โอ้เป็นคำถามที่น่าคิดต่อยอดจริง ๆ ครับสำหรับวันนี้ขอบคุณมากครับสำหรับการพูดคุยเจาะลึกในวันนี้
ยินดีค่ะ
แล้วพบกันใหม่ในโอกาสหน้า สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ